พักกันนอนเหรอลูกพักกันนอนโอ้ แม่ขอถ่ายหนูได้ไหม แม่ขอถ่ายหนูได้ไหมคะ จับมือหน่อยค่ะ จับมือหน่อยจับมือหน่อยครับผมอ้าว มาหมาเลยมาหมามาหมามาหมาเนี่ย มามานั่งข้างในกับลูกมา ไม่อยากอยู่ในกรงแล้วอยากมานอนเบาะโอ้ เขามานอนเบาะเขา มันสบายเหรอลูกตอนนี้อ่ะมันสบายแล้วก็แตะนะคะ แตะหน่อยค่ะคนดีอ่ะแตะหน่อยค่ะคนดี ขอแตะหน่อยค่ะ ขอแตะหน่อยอ่ะขอแตะหน่อย น่ารักจริงๆเลย กินหม่ำมัมไหมลูก เอาหม่ำมัมไหม เดี๋ยวแม่ไปชงหม่ำมัมให้นะ เอาหม่ำมัมไหมเอาหม่ำมัมไหมโยค่ะ โอ้ยคุณแม่ก็อยากทุกวันหนูค่ะแม่ จะนอนเหรอกินเยอะนะ กินนมแล้วก็กินข้าวกินข้าวแล้วก็กินนมด้วย ตื่นได้แล้วเด็กเร็วแม่ไม่มีเพื่อนเล่นเร็ว ให้มาเล่นกับเด็กหน่อย เด็กน้อยเด็กน้อยเด็กน้อย เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ โอ้โห โอ้โห อืม งะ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 เดี๋ยวแม่คุยกับลูกก่อน ให้คุยกับแมวน้อยก่อนจิคะ อุ้ยปากมอม พันอะไรอ่ะลูกปากมอมมอมแบบนี้พันอะไร ปากมอมทั้งสองตัวเลย แม่เขาจะเป็นสีขาว ขาวตรงหน้าผากไอ้ตรงนั้นไอ้ตัวนั้นก็เป็นขาวหน้าผากเหมือนกันเนอะ ตอนแรกๆสายพันธุ์ของเขาน่ะนะ มันกี่รุ่นล่ะมันสามสี่รุ่นแล้วเนาะสามสี่คอกแล้วมันก็ แม่แม่ตัวเริ่มแรกเขาที่จับเขามาในบ้านนะนะ เป็นดำสนิทนะแมวดำสนิทหกตัว ดำแบบดำสนิทเลย แล้วไปจับคู่ใหม่มาอีกคู่ใหม่แมวจรมาอีกนะ เอาเข้าบ้าน เขาก็จะเป็นแบบดำสนิทเหมือนดำ แต่ว่าเห็นแม่เขาด้วยนะแม่เขาน่ะเขาจะ เดินมาตามถนนไงแล้วทีนี้อ้าว อ้าว เดินมาตามถนนแล้วเราก็เรียกเอาลูกเขาเข้ามาในบ้าน สองตัวเป็นแมวดำสนิท แต่แม่เขาน่ะ ไอ้ผสมสีสีเทา สีเทากับสีดำ ขนยาวขนยาวแบบ แบบนี้เลยเนี่ยนี่เนี่ยขนยาวแบบอย่างนี้เลย ขนยาวฟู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 เลยนะ คุณยายเขาน่ะอ่ะ คุณยายเขาจะเป็นขนฟูขนยาวขนที่เห็นทั้งยายทั้ง ปู่ย่าตายายเขานั่นแหละเลี้ยงมาแล้วทีนี้เอาเอาเขามาเลี้ยงเอาลูกเอาหลานเขาเข้ามาในบ้านแต่ว่าคุณยายเขาก็เราก็จะทิ้งไว้นอกบ้าน เขาเป็นแมวจรเนาะอ๋อเอ็นดูจัง เอ็นดูจังอ่ะลูก ทำอะไรโอ้ วีขี้เกียจอะลูก แม่เล่าประวัติคุณย่าคุณยายหนูให้ฟังไงลูก คุณแม่หนูกับคุณยายหนูเป็นแมวจร อืม โอ้ย แมวน้อยน้อยอะตัวนิดนิด มาเมามาเมามานี่เลย นั่งท่อเข้าท่อไหม จีจีมานี่แล้วจีจี งะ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 แม่เขาชื่อจีจีมานี่จีจี จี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  เรียกแม่งะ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  เรียกภาษาอะไรวะ ภาษาแมว โอ้ยให้ดูท้องหน่อยกินเยอะเหรอทำไมไม่มีแรงแบบนั้นเลยเดี๋ยวให้มามีดูซิวันนี้ขี้ยัง เดี๋ยวให้มามีดูซิ อึดอึดเนี่ยหำด้วย หำด้วยปีนี่ดูสิหำไหม หำมาด้วยอะไรเนี่ยโอ้ยหำมาเนี่ย หำ ไอ้หมูอ้วน จ้าเอหมูอ้วน อู้จ้าเอหมูอ้วนว้าย หน้าใหญ่เบิ่มเทิมเลย หาฝา หาฝาบ้านมากั้นกั้นเป็นห้องเป็นห้องไป แบ่งสัตว์แบ่งส่วนหลายครอบครัวจัดเลย อันนี้ตัวหนึ่งดูสิ ขึ้นไปทำไมตรงนี้เนี่ย ขึ้นไปทำไม มีแต่แมวดำนะบ้านนี้มีแต่แมวดำ แมวดำเยอะ หลายชีวิต อันนั้นก็แมวดำนั่นเดินมานี่เลย จะแมวดำ อันนี้มาลูกมา ใช่พ่อหนูไหมเนี่ยใช่ไหม ใช่ไหม อืม เอ้า เอ้า อ่ะน้องก็อยากเล่นเหมือนกันเนี่ย มาจกหัวกันเนี่ย ชั้นใต้ถุนบ้านชั้นใต้ดิน อืมอพยพมาอยู่ข้างล่างข้างบนให้คนอยู่ ตุ๊บตุ๊บตุ๊บ แต่เขาก็ไปทั่วบ้านนั่นแหละ ไอ้เจ้าบ้านยังไงไอ้เจ้าบ้านยังไงเนี่ย เอาเอาเอาให้น้องเล่นลูกให้ลูกน้อยเล่น เอา น้องอายุกี่ขวบให้มามีดูก่อน ไอ้ตอนนี้กี่ขวบวะเนี่ยโอ้ยจะปีหนึ่งแล้วเหรอเนี่ย ย้ายมาอยู่นี่ตัวน้อยๆ ส่วนเด็กน้อยพวกนี้หนึ่งเดือนค่ะ หนึ่งเดือนกับอีกกี่วันเนี่ยหนึ่งเดือนกับอีกสามวันเนี่ยแมวน้อยเนี่ย